ในตีนในลังตีนนี่เราก็เจ็บแล้วให้แม่บีบมาให้
อ๋อ
นี่ละยางบ่ได้เราว่าเจ็บอะไรแล้ว
โอ้ ย่างบ่ได้ติ
ยางบ่ได้นี่ละหน่อยขึ้นนั่งหน่อยขึ้นนั่งมันเจ็บยืนบ่ได้
ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดจุกุชูคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวที่ต่างประเทศทางเหนือก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้องฮะเนาะพี่น้อง กะหลังจากที่ ไถให้ทานา วันข่าววันน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะก็ได้มา ทำหน้าที่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาเรียกงานบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเพื่อที่แล้วพี่น้องเนาะกลายมือเติบพี่น้องเนาะ ก็กินฮอดคิดถึง พ่อแม่พี่น้องพี่เบิดกูจะคนคือเก่าพี่น้องเนาะแต่กะเฮ็ดจังไดได้พี่น้องเลยเนาะในเมื่อ มันกะ ท่านั้นกะมันจำเป็นต้องได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะกะบ่เฮ็ดกะบ่ได้พี่น้องเลย เนาะ เพราะว่าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเด้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> ข้าวน้ำจำปาซื้อกินมันบ่ไหวเด้พี่น้องเนาะเฮามีให้มีหน้ามี หม่องเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะ คนที่เพิ่นบ่มีเฮ็ดเพิ่นก็ยังไป ขอให้ขอหน้าคนอื่นเฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮามีแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดบ่ได้หลายก็ได้หน่อยมันก็ยังดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดพี่น้องเลยเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ได้แวะ เวียนเข้ามา หาจังซัพพอร์ตพี่น้องเลยเนาะอยู่บ้าน ว่าจะทึมพุ่นเนาะว่าจะทึมจะทึบว่าจะทึบเนี่ยเนาะพี่น้อง เมืองพระลานไซแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะก็เลยมาก่อนขึ้นเชโปนพี่น้องเนาะพอดีเป็นทางผ่าน เนาะมื้อนี้ก็ได้ขึ้นเชโปนมื้อนี้ แต่ว่าก่อนทางผ่านน้องหนวดก็เลยพากันแวะกลับมากับ บ่าวเสียงเพิ่นบ่าวบุญป่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ3คน แต่ว่า สาวพรนี่ลุงหนวดก็ยังบ่ฮู้เลยพี่น้องเนาะว่าคนใดเป็นสาวพรคนใดบ่แม่นสาวพรเพราะมี2คนพี่น้องตอนนี้เนาะพอน้องหนวดเข้ามาเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะอันใดก็เดี๋ยวไปโอ้ไปล้มกันเนาะพี่น้องว่า สะพรคือคนใดพี่น้องเนาะเพื่อนชาติเพิ่น คนเป็นอยู่เพิ่นอยู่แบบไหนเนาะ พี่น้องว่าเพิ่นหากเห็นเพื่อนสภาพเพื่อนชาติมันกับโอ้พี่น้องเว้ย เนาะ กะนักหน่วงทะลวงในอยู่พี่น้องเนาะแต่ก็ยังมี เลื่อนไปจากนั้น มีแบบช่วยเหลือเบื้องต้นไป มี ทางน้ำทางในเลยพี่น้องเลยเนาะ โอ้ ทางน้ำทางแล้วแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าเถียงกับบ่ค่อยได้เป็นไดพี่น้องเว้ยเป็นไข่เนาะ หลังจากที่ไถให้ไถหน้าแล้วตากแดดตากลมเป็นไข่พี่น้องเว้ยเนาะ ตัวไอ้ตัว คนเฮ็ดหยังอันนี้
เจ็บ
ฮะ
เป็นพีในตีน
เป็นพี่
โดย
โอ้ขออนุญาตกระเทือนดิเด้อ
โดย
เฮ้อ
เป็นพีในตีนในลังตีนนี่แล้วก็เจ็บแล้วให้แม่บีบมาให้
อ๋อ
นี่ละยางบ่ได้เราว่าเจ็บอะไรแล้ว
โอ้ ย่างบ่ได้ติ
ยางบ่ได้นี่ละหน่อยขึ้นนั่งหน่อยขึ้นนั่งมันเจ็บยืนบ่ได้
อ๋อ ขออนุญาตติดไม้น้องไว้ไหม
มันฮ้อน
แล้วอันน้องสิเจ้าน่าสิพรขึ้นไหน
พรคำ
ฮ้อนค่ำ
พรคำ
โดย
โดยอ๋อ คนนี้ อันนี้เฮือนชานเจ้าบ่นี่นะ
โดย
โดย
ป้าพี่น้อง อยู่จะคนนี่นะ
เก้าคนลูก
เก้าคน
9 คน
โดย
โดย
ขึ้นลูก
ว้าเจ้าจะไปใช้บัดนี่
ไปนำลูก
โอ้เป็นน้ำลูก เลย อยู่กัน9 คนดิ
โดย
อันเป็นผีบ่
โดย
โอ้พี่น้องเลย เป็นผีอัน ใส่ บ้านเรากะพระเดินว่าหนังตีนเนาะ
โดย
เป็นแต่โดนไปนี่
สองมื้อ
2 มื้อ
โดย
โอ้ เจ็บเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันตึกเสียนเนี่ยเนาะ
โดย
โอ้บ่ธรรมดาขนาด ว่าเป็นแค่สิวที่ยังเจ็บเนาะ <laughs> นี่ ภาพเพื่อนซานน้องเพื่อนพี่น้อง ถ้าฝนตกแถวบ้านน้องหนวด ทางผ่านมานี่อยู่ไม่ได้เด้นี่ เนาะ
โดย ฝนตกก็เปียกหมด
เปียกดิ
โดย
มันพระเขาไม่ได้เนาะ
บ่มีวันอยู่แล้วจ้ะมีแต่แบบวันนี้วันนี้
อันเมื่อกี้นี่แม่จ้ะบ่
โดย
โอ้ เนาะพี่น้อง อยู่กัน9 คนดิ
โดย
แต่ขัดแห้งขนาดเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นชาติ นอนกันอยู่ แบบนี้เลยเนาะ
ตอนนี้พ่อแม่ <coughs> ฉะนั้นน้อง
เจ้าได้แต่นอนใช่
น้องพ่อ แต่ว่า มันเปียกได้เวลาฝนก็นอนเฮือนในตู้
เจ้าไปนอนที่ตู้
โดย
แล้วมันพ่อเดี๋ยวพ่อเจ้าไปใช่
อองไห้
ไปให้
โดย
ปลูกมันป่ะ
ใจเขา
โอ้ เนาะนี่อันนี้บ้านหยังเนาะ
บ้านเทิมใหญ่
ฮะ
บ้านเทิมใหญ่
บ้านเทิม
โดย
บ้านเทิมใหญ่
โดย
เมืองฝรั่งเศสเนาะ เขตกันเขตพี่น้อง พอดีอัน ลุงหนวดก็จะขึ้นเชโปนพี่น้องเนาะก็ได้ เป็นทางผ่านก่อนจะขึ้นเชโปนก็ต้องได้แวะเข้ามา เข้าอยู่นี่เนาะ ฮู้อยู่บ่ บ่ฮู้เนาะ
โอ้
อัน ลุงซีลุงหนวดเด้อ
โดย
ลุงหนวดพาเพลิน เพราะว่าลุงหนวดอาจจะเข้ามาเป็นครั้งแรก
โดย
เนาะเพราะว่าลุงหนวดก็ ห่างหายหลายมื้อพี่น้องเราไปลงคลิปหลายมื้อหลายเว้นอยู่เด้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องแต่มุ่งหมุนไทยให้ไทยหน้า วันก้าวันรุ่งวันเขาวันหน้าพี่น้องเว้ยเนาะ ก็ เพิ่งเติบอยู่พี่น้องเว้ย เนาะ มื้อนี้ก็ได้ เข้ามา หาทั้ง สาวพรคำเนาะ
โดย
อันอีกผู้หนึ่งได้ชื่อจังจ้ะ
ลาพร
ฮะ
ลาพร
หลาพร
โดย
โอ้ มีหลาพรกับพรคำ
โดย
โอ้มันเป็นคนเดียวกันตัวเนี่ย
บ่
<laughs> โอ้คุณลุงหนวดเข้าใจว่าเป็นคนเดียวกันว่าแม่นพี่น้องพรด้วยกันเนาะ
โดย
หลาพรกับพรคำ อันน้ำนี่เพิ่นทางมื้อใดแล้วแล้วมื้อใดนี่
วันนี้
แล้วเมื่อวานบ่
โดย
โอ้ไผเป็นคนทางน้ำ
แบบสร้างเขาเด้
บ่ได้สร้างแต่ว่าอันทางทีมงานเนี่ยนะที่ว่าคนใด เพิ่นเป็น
บ่เลย
บาวลี่บ่
โดย
บาวลี่เป็นคนทางน้ำเนาะ
โดย
แล้ว เมื่อวานที่
โดย
โอ้ไวเติบเนาะ พี่น้องเลยคราวเดียวเนาะ มือ น้ำมันออกแห้งบ่
แห้งอยู่
โอ้จะ อยู่กันหลายๆคนนอนแบบซี่นี่เวลาเนี่ยอยู่แล้วกินจะกิน ข้าวกินน้ำพ่อกินอยู่บ่เนี่ย
ตอนแบบทำงาน เข้ามาเนี่ยก็เขาให้เด้ ตรงนี้ แต่ตอนนั้น เรายังไปขอกัน
อ๋อก่อนนั้นไปขอข้าวกิน
ไปขอทาน โดย
ไปขอเขตได้นะ
บ้านพลาน
อ๋อบ้านพระลานนี่
โดยแล้วก็บ้านทำน้อย
เคยไปเขตซิโนสิยังอยู่บ่
บ่เคยไป
ยังบ่เคยติ
โดย
ไปฮอดแต่เขตใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
เจ้าอายุจักปีแล้วตอนนี้ลูก
21 ปี
21
โดย
อ๋อ21 ปีพี่น้องเนาะ มาครั้งแรกก็เจอสะพรนั่งพรคำยางบ่ได้พี่น้องเอ้ยขาปี <laughs> เนาะ โอ้เสียงจากคนหนึ่งเนาะ อ๋อ เอาดังพี่น้องเว้ย โอ้อันตรายเนาะ แตกตึ้มตึ้ม ตกมาผ่านลงมานี่ครับ จะหานอนใส่เนาะ เปียกเบิดเด้อนี่
บ่มีวันอยู่เลย เปียกหมดแหละแถวนี้ค่ะ
บ่
ตอนนั้นก็ยังเปียกหมดเลย
บ่เปียกก็บ่ว่าบ่เงินดอกพี่น้องไอ้ผู้ เนาะ เพิ่นซานเพิ่น อันนี้ห้องครัวไว้ในเรื่องนี่
โดย
พี่น้องห้องครัวเพิ่น อันนี้ น้ำมากินบ่นี่
โดย
ใส่กระตุกแบบนี้เลย
สองน้อยสี่น้อยก็ตกอายมาให้เด้
แบบว่า ใส่กระตุกแบบนี้เลยเนาะ
โดย
บ่มีอันคูบ่ใช่
บ่มี
กินข้าวกินน้ำกันอย่างไรมาเนี่ย
ทางอายบ่เลยบ่ยาวเด้เรา ซื้อมากินพร้อมกัน
อ๋อ
กิน
บ่ดีบ่ยาวเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
ประมาณ2 โมง
เนาะ เขาบ่เช้าปานใดเนาะ สัวเต็มแล้ว
โดย
เพราะว่าช่วงนั้นขาลุกเราก็กำลังเดินพักกันเดินทางพี่น้องเว้ยเนาะ ช่วง ประมาณ เที่ยงครับพอดีทั้ง เชียงเพิ่นเนาะลงไปเข้าไปนะ บ้านเพิ่นจิมพี่น้องเว้ย เนาะ ไปบ้านจิมรู้จักบ้านเพิ่นจิมบ่
โดย
ฮู้บ่
คนจิ้มไม่ได้
บ่ฮู้แล้วเนาะมันไกล
โดย
จะมีน้องจักคนนี่
น้องแท้ๆนี่
แม่น
หก ห้าคน
ห้าคน
โดย
เจ้าเป็นคนที่หก
โดย
เจ้านี่เอ้ยกกบ่
บ่ เอ้ยที่กกก็เลยตาย
ชื่อหยังนะ
ตาย
ตาย
เราตายแล้ว
เจ้าเป็นคนกกเนาะ
โดย
มันนี่ ทีมงานเขามาหลายคนเนาะเหมือนเนาะ
โดย
มาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่มื้อนี้ เอาเดี๋ยวเพิ่นอันได้ชื่อจังซั่นน่ะ
ชื่อลาพร
ลาพร
โดย
เจ้าชื่อพรคำ
โดย
อันนั้นเป็นเอื้อยกันว่าบ่เด้อเป็นไง
เราเป็นเอื้อยคอยเด้
เอื้อยแท้ๆเลยวะ
โดย
ลาพรกับพรคำพี่น้องเอ้ยเนาะลุงหนวดก็สับสนนิดนึง <laughs> แต่แรกคิดว่าเป็นคนเดียวกัน ที่แท้แล้วบ่เป็นคนเดียวกันเนาะ
โดย
คนละคนพี่น้องเลย เดี๋ยว ลงไปตารางก่อนฮะ
โดย
เนาะ
มีคนเก่ง
ติเกือบพิษพี่น้องเลย เลย อันนี้เก็บลูกเด้อ บ่แม่นหยังยันว่า
แต่แม่และ
ฮะ
หายแม่และกี่ไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าเกือบลูกมันเกือบเก่าเจ้าเกือบใหม่ยันว่ามันลงกัน
ลงกันนั่นแหละลงกัน
เนาะ โอ้อันนี้เสาเพื่อนเพิ่นเด้ พี่น้องเอ้ย ลุงหนวดกับมาจ้ะบ่มีหยังพี่น้องเลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
ได้ขนมเนาะมาต้อนน้องเพิ่นแวะเปีย เสานี่เสาเพื่อนเจ้าเห็นบ่
โดย
อ๋อ จากต้น
เก้า
เก้าต้น
โดย
โอ้ มีแต่เสาอย่างเดียวบ่
โดย
ไม่สงไม่เส้น
นั่นก็ แบบ ที่อายปาดให้เลย แล้วเราซอยแบบเพื่อนสีลมเลย แต่ยังบ่มีมันอยู่
มีแต่เสาเนาะ
โดย
พวกไม่เส้นไม่อย่างยังบ่ได้เนาะ
บ่มี
สภาพเพื่อนซ้ำนี่ก็โอ้พี่น้อง เถื่อ ลมมากเป็นตาญาติหน่อยได้นี่เนาะ
ยานก็อยู่แหละแนวบ่มี
จักปีแล้วเพื่อนอย่างนี้ปลูกขึ้นมานี่
4-5 ปีเลย
4-5 ปี
โดย
4-5 ปีพี่น้องเลย ถือว่า บ่ถึงบันไดเนาะเพียงแต่ว่าเป็น ไม้ที่บ่ค่อย นั่นปานใดเนาะ
โดย
ไม้น้อยพี่น้องเลย ไม้น้อยไม้หยังกะเฮ็ดให้ผุพังง่าย เนาะ
โดย
ไปลงตารางไป พี่น้องเลยว่าเพื่อนซาน น้องเพิ่น
อายคือกัน ลงมาเนาะจนเอาพอแห้งเกิด
ป่วยปูแท้แท้เป้าไหว
พี่น้องเลย ถูกทางนี้ก็ได้ สวัสดีเด้อลุงเฮิมเด้อ โอ้ยสวัสดีลุงเฮิมน้ำเนาะ
ตกได้ลูกไอ้ตกได้
สวัสดี
เสาเพิ่นเนาะพี่น้อง2 4 6 9เสา ได้แต่เสาเนาะไม่สงไม่เส้นยังไม่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะเสาเพิ่น
เพิ่นให้
นี่ก็ว้า
บ่ได้
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
อันนี้เป็นน้องเจ้าบ่นี่นะ
ลูก
ลูกชาวลูกชาว
ฮะ เอ้า ลูกบ่น่ะ
โดย
โอ้
แม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนที่โตนซาดผ้าหลังผ้าห้อง
เนาะอันนี้สรุปแล้วนี่ เจ้าอันผัวเจ้าได้จ้ะขออนุญาตถามนะ
ปะแล้ว
ผัวป้าเอาดิ
โดย แบบยังบ่ทันแต่งเขาบ่ได้แต่งแล้วก็จากกัน
เจ้า อ๋อสรุปแล้วเจ้านี่คือสามีห้างไว้นะ
โดย
โอ้นึกว่า
อันนึงอันนี้นะ
หลานพี่น้องที่แท้เป็นลูกเพื่อน <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเพราะหนวดมาเป็นครั้งแรกพี่น้องก็เลย บ่ค่อย
โอ้ยลูก
หูเป็นไดเนาะ
โดย
ครับ
เราไม่ได้แต่ง
เบิ่งแต่ในคลิปหมู่พี่น้องนะเนาะ เขาบ่ได้มาหาจิมาอันเห็นตัวจริง เนาะเพราะว่า ลุงหนวดมาสับสนชื่อเพิ่นพรหลากับหลาพรไง <laughs> เพราะว่าคิดแรกๆคิดว่าบ่ มีแต่พรผู้เดียวเนาะที่แรกเพิ่นมีสองพรพี่น้องเลย
ของพ่อ
เนาะ
โดย
โดย
แต่พรผู้นั้นกับไม่ห่างกันบ่
บ่เรายังไม่เคยได้ลูกได้ผัว
บ่
โอ้ไม่ห่างแต่เจ้าเนาะ
อันนี้ไม่ห้าง
โดย
นึกว่า พังทั้งสองบ่แม่นเนาะ ตรงนั้น คอกกาแล้วเนาะบาทนี่ อาบน้ำในสบายได้เนาะ
โดย
ใครเนี่ยแล้วบาทนี่สิได้ บริตักน้ำไก่เนาะ
โดย
ปกติไปตักไปใช่
ตักอยู่น้ำสางนี่นี่
อ๋อน้ำสางนี่บ่
น้ำใส โดย
น้ำใช้น้ำกินอยู่พุ่นอยู่ตรงหน้าพุ่น
น้ำกินนี่เป็นน้ำสางมันบ่
โดย
น้ำช้าง
น้ำกินเป็นน้ำสางพี่น้องเลย แต่น้ำใส่นี่ก็ กันยังดีแล้วบัดสิได้ใส่น้ำก๊อก เนาะ
โดย
แต่ก็ยังสิ ลำบากหลายอย่างอยู่เนาะเฮือนชาตินี่ได้ฝนตกพาลงมาก็โอ้ย
ไผก็บ่มีเฮือนจะอยู่ก็บ่มียังลำบากหลายแล้วโก้ยข้าวกินก็บ่มีลูกเอ้ยฝนตกพาลง แม่ก็อดใจคือกันขึ้นมาหาเขาบ่เห็นให้ได้ถูก แม่เรา
เนาะ
จานเด้อ
พี่น้อง เนาะเห็นแล้วก็ น้ำตาที่ไหลน้ำนองเพิ่นอยู่พี่น้อง เนาะ เนาะกะ ตำรวจก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีแต่ ตำรวจก็จะได้ขอจบคลิปเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะผลพอภาพแตกตึ้มตึ้มอยู่ตอนนี้เป็นตาย้านเนาะ จะได้ไปพบพ้อกันคลิปหน้าอยู่เชโปนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลำลาทั้ง FC เนาะทางน้องพรมันเนาะ สบายดีเด้อน้องพรเด้อ
สวัสดีขอบใจหลายๆเด้อ
โดย โดย
ที่มาช่วยสาธุ
โดย พี่น้องสภาพเรือนชาน เสามีแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่า อัน ไม่เครื่องไม่ พวกเป็นไม้สงไม้สินยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฟ้าลงมาป้าจะอยู่ยังไงพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะ เนาะครับสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็ได้ เข้ามาหาน้องพรเป็นครั้งแรกพี่น้องเนาะก่อนขึ้นเชโปนเนาะ ครับ มีแต่ให้ FC มีดีแม่งสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทองเฮงปังเบิดจุกูจุคนเนาะเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงหนวดเด้อเพื่อลุงหนวดจะมีกำลังใจถ่ายคลิป ลงคลิปใหม่ๆให้ทางพ่อแม่พี่น้องพี่ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะถ้าคลิปนี้สบายดี